สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Pre-Order Sport Equipment from Japan นะครับ เราจะมารีวิว เอ็น ตัวใหม่ของ Yonex นะครับ เอ็น AEROSONIC นะครับของ Japan นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับไอ เอ็น ตัวนี้มันเป็นยังไงนะฮะ เอ็น ตัวนี้มีความเล็กที่สุดณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้นะครับของ Yonex นะฮะ ศูนย์จุดหกหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ เล็กมากเล็กกว่า หกหก Ultimax อีกนะฮะ หกหก Ultimax เนี่ยเขาจะ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็น N Series Power นะครับผม เส้นเล็กมากนะครับ เส้นเล็กมาก แรงดีดนะครับ สูงสุดเลยนะฮะ แล้วก็เสียงนะครับ ส่วนความคงทนคงโทนเนี่ยก็ต่างลองลองลงมานะครับผม ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ของญี่ปุ่น นี่ ญี่ปุ่น Made in Japan นะครับผมผมได้ทดลองใส่ไม้ของผมนะฮะ ตัวนี่ฮะ Arc Saber Z Slash นะครับ ตัวนี้ก็ลองจนพุนมาแล้วฮะ ตรงเนี้ยเริ่มพุนมาแล้ว ของผมเริ่มพุนแล้ว ก็ได้ความว่า อันนี้ขึ้นยี่สิบแปดปอนด์นะฮะ ก็ได้ความว่ามีความเด้งดีครับ เด้งแล้วก็เสียงเพราะนะฮะ เสียงเพราะเวลาตีเนี่ยเสียงมันออกเสียงออกโทนแหลมๆหน่อย นี่ฮะ จะได้ยินเสียงนะฮะ ออกโทนแหลมหน่อยแล้วความเด้งและความเหนียวดีมากครับ มีลูกค้าหลายคนถามนะครับว่ามันทนไหมนะฮะ อืม ถ้าตีทั่วไปตีหัวก๊อกเนี่ยมันก็ทนครับ แต่ว่าถ้าไปตีปีกลูกหรือตีผิดจังหวะเงี้ยมันก็ขาดได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเอ็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับผม ก็เอ็นรุ่นนี้นะฮะทำมาให้ความเด้งเด้งขึ้นนะฮะ ก็ช่วย save แรงไปได้เยอะเลยทีเดียวนะฮะ เสียงไพเราะมากนะครับ ส่วนเรื่องการ control นะครับ การ control เนื่องจากเป็นเอ็นเส้นเล็กมากนะครับ ก็การ control ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการซ้อมหน่อยนะฮะ ในการให้มันชินกับเอ็นนะครับ แต่พอชินแล้วเนี่ยก็ control ได้สบายครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เพียงแต่ว่าจะใครที่เคยตีเส้นใหญ่มาช่วงแรกๆเนี่ยก็จะคุมยากหน่อยเพราะว่าเอ็นมันเด้งนะฮะ เวลาเราหยอดเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเด้งมากมากกว่าเส้นใหญ่หน่อยนะครับผม ก็ใครสนใจนะครับก็ inbox กันเข้ามาได้เลยนะฮะ Yonex AEROSONIC นะครับ Made in Japan นะครับผม เอ็นตัวใหม่ของ Yonex นะครับวันนี้ร้าน Pre-Order Sport Equipment from Japan ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ